ทีมงานเอารถขึ้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อยู่กับช่องล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดเช่นเคยครับ นี่ก็เอารถขึ้นครับ วันนี้ผมก็จะต้องไปรับวัคซีนอีกเข็มหนึ่งนะครับ เข็มสุดท้ายนะครับผมนี่เต้งเต้งตัวนี้เอาเอาเอาใส่ทางนี่มันจังบ่มันจังบ่ชน มามามาไปไปมือบ้านมือบ้านเพิ่นเอาคืนเพิ่นอึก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 เลยไปไป <laughs> คันนี้ต้องถอยขึ้นครับ เนื่องจากว่าเทรลเลอร์มันเป็นเทรลเลอร์ก้านกระเดื่องมันจะสั้น <laughs> อ่าโอเคครับ รถขึ้นเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ขึ้นเรียบร้อย ดันตัวนี้ตีมันฆ่าตัวนี้ ตัวกลางเนี่ยเออยับไปอีกยับเข้าไปอีกพักเข้าไปอีกอย่าเอามือใส่นี่มันฆ่าเล็กตัวนี้ยอดบ่ย่อเข้าไปอีกนี่นี่ตัวนี้มันคำหนีชื่อเออซุบเข้าไปพุ่นดันเข้าไปหาล้อพุ่นนะรอ
นี่เออไปใช้บ่ได้เลย
ว่าเดี๋ยวนี่เบิ้งเดี๋ยว
ตกลง
อ่าดันมึงเด้อหักค่าแรงเด้อ <laughs> ตัวนี้มันต้องพยุงตัวนี้มันต้องพยุงจังหน่อยบ่ได้เอาจระบีมาท่าอีกเออเห็นว่านี่พวกเขาเชี่ยวชาญนี่ <laughs> ผู้ชำนาญการเอาละสูงแล้วไปเดี๋ยวยังสีน้ำไปเอารถไปจอดรถดำไปจอดไว้ให้กระสีเอานี่ไปซื้อไว้น้ำมันมาไว้ให้อีกนะครับเมื่อวานก็เอามาหกถังครับแต่ว่าวันอัดให้เต็มถังเหลืออยู่สองนะครับเพราะเมื่อวานไม่มีน้ำมันรถเลย ได้ ไม่ใช่ออกทางนาบ่ ออกทางพี่บ่ เดี๋ยวขยับอินดี้ก่อนครับ ก็ไปครับ ลากไปเลย อันนี้ก็เกี่ยวข้าวครับเดี๋ยวผมก็ต้องเอา เจ้าอินดี้ไปใส่ข้าวเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวตามไปครับ ใส่เสื้อผ้าก่อน เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ไปแล้วนะครับ ทีมงาน วันนี้ก็ ฟูลทีมครับผม เต็มทีมเลยนะครับ ดูนอนกันระเนระนาดเลย ฮะ กลับไปเบิ้งย่ำลังเทียรถมันสองคันลังเทีย ผมกับเบิ้งคันหนึ่ง ครับเอาน้ำไปให้ลูกน้องตะของน้ำเอาตากโอ้ยแม่นพับไว้ดีเบิ้งเนี่ย ให้ก็สาดวัด ตากเขาครับเมื่อนี้ ผู้ใดล่ะ
เอา ขึ้นหน่อยนึงตัวนี้
เออของเรามันเป็นจังซี่เราตัดได้ตะกี้ผืนใหญ่เราตัดเครื่อง
ท่านก็ยับไปพุ่นอีก
โอ้มาโตนแห้งแต่รถ พักถนน ดึงออกไปพูนฮอดเล่นพูนรถ เออให้เขาเล่นลบหน้าบ้านพูนเอา พอดีเลยนั่น เขาตั้งพ่อใหญ่เคียงว่าเขาเก้าสิบบุญแล้วว่า เรากอกเมื่อวานนี่ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตใส่เสื้อผ้าก่อนนะครับพี่น้องครับ เช้าเช้าก็สถานที่จอดรถก็จะเละๆอย่างนี้นะครับ นี่ ดินมันชุ่มมันเย็น เจ้าหมีก็มานอนนะครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ